สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องเราจะมารีวิวโรงแรมที่เราไปพักที่ จังหวัดชลบุรีนะคะ เมืองที่เราไปพักก็คือเมืองพัทยาค่ะ โรงแรมนี้อยู่ติดทะเลเลยนะคะ ชื่อว่า U Jomtien Pattaya ค่ะ อันนี้เรารอเช็คอินอยู่นะคะ มาถึงก็บ่ายๆเย็นๆหน่อยค่ะ อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เรามาเช็คอินแล้วนะคะ ตรงเช็คอินก็ มีสบู่ล้างมือให้เลือกนะคะ นี่เรามาได้ห้องแล้วนะคะ อันนี้เราก็จองห้องเป็นแบบ deluxe ธรรมดานะคะ นี่เข้าห้องมาแล้วติ้งนอง อันนี้ห้องเราอยู่ชั้น2นะคะ ชั้นเดียวกับล็อบบี้เลย นี่ก็คือเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เขาก็แยกชัดเจนแหละ ก็มี 2 3 4 5 6 ชั้นอะไรประมาณนี้ นี่เราก็มาดูห้องน้ำบริเวณห้องน้ำก็คือแยกโซนกับ ห้องนอนนะคะ เปิดเข้ามาจะเป็นห้องน้ำก่อน ก็มีประตูบานเลื่อนเปิดปิดอย่างนี้นะสองฝั่ง แล้วก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ แล้วก็เป็นระเบียง แล้วก็ตรงห้องอาบน้ำก็จะอยู่ บนหัวนอนเลย <laughs> ก็คืออยู่ด้านบนเลยนะคะ นี่เราโชคดีมากๆค่ะ จริงๆเรา ได้ห้องเป็นวิวสวนนะคะ แต่ว่าโชคดีว่าห้องเรามันเป็น ฝั่งวิวสวนที่มันเห็นทะเลอะค่ะ ด้านหน้าโรงแรมเลย นี่คือด้านหน้าเลยนะคะ ทางเข้าเลยค่ะ นี่เราก็จะมาดูในห้องนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็ เป็นผลไม้เวลคัมนะคะ แล้วก็พวกมีเมนูต่างๆ ให้เราดูในห้อง แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ไดร์เป่าผมอะไรพวกนี้ที่พุงทีวีก็คือมีครบนะคะ ที่ชงชากาแฟก็มีให้ครบค่ะ คือนอกจากน้ำดื่มที่เขาให้แล้ว2ขวดก็ในตู้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น welcome drink ที่เราสามารถเลือกทานได้อีกคนละ1อย่างนะคะ นี่ก็จะมาดูห้องอาบน้ำก็จะเป็นแบบ shower นะคะ ไม่ได้มีอ่างเนาะ ก็คืออยู่บนหัวเตียงเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบเป็นห้องอาบน้ำล้างมืออะไรพวกนี้ อันนี้เราจะขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ ชั้น9ก็จะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนส แล้วก็เป็นชั้น บาร์อาหารมื้อเย็นนะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะมาทานมื้อเย็นที่นี่นะคะ แต่ตอนนี้เราขึ้นมาดูวิวเฉยๆก่อนว่าเป็นแบบ วิวแบบไหนเห็นอะไรบ้างเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสระว่ายน้ำ นี่เราก็ขึ้นมาดูประมาณ 4-5 โมงเย็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเห็นวิวหาดทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้า หน้าหาดที่เรามาพักที่โรงแรมก็ไม่ได้มีแบบร่มหรืออะไรบังนะคะ เขาก็จัดพื้นที่จัดระเบียบ ให้เป็นแบบที่โล่งๆเลย ให้คนมาเดินชมชายหาดได้ นี่ก็เป็นวิวประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าโรงแรมเรานะคะ เรามาเดินดูวิวข้างล่าง ชมทะเลชมทราย โชคดีที่เรามาฝนไม่ตกค่ะ ก็แต่ว่าอากาศก็ครึ้มๆหน่อยแต่ว่าไม่ตกนะคะ อันนี้เราจองเซตหมูกระทะไว้ค่ะ อันนี้เราต้องแจ้งกับทางโรงแรมก่อนนะคะ เหมือนเราต้องจองไว้ตอนประมาณเช็คอินหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็บอกเขาไว้ว่าเราจะเอาชุดหมูกระทะเขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้ อันนี้เราก็จะเป็นชุดหมูบวกทะเลนะคะ ก็กินด้านบนก็ชมวิวไป ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยค่ะ นอกจากหมูกระทะก็มีอาหารแบบเป็นอาลาคาร์ทแบบอื่นนะคะ แบบที่เปิดให้ดูก็คือแบบ ก็มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารแบบต่างชาตินะคะ สามารถเลือกทานได้ สั่งได้เลย ก็เป็นห้องอาหารเดียวกับห้องอาหารข้างล่างค่ะ แล้วเขาก็จะมีข้างบนด้วย นี่ คุณผู้ชายเขาก็ชิมก่อนแล้วค่ะ ดิฉันก็อัดวิดีโออยู่ <laughs> ปิ้งชิม เขาก็จัดเป็นเซตให้เขาบอกว่าต้องจองไว้ค่ะ เขาบอกว่าเตาเขามีน้อยอะไรประมาณเนี้ย ต้องจองล่วงหน้า นี่ เราถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ ก็ อร่อยดีค่ะ ก็อิ่มกำลังพอดีเลย นี่วิวตอนกลางคืน ก็มีคนขึ้นมาทานอาหารอยู่ข้างบนประมาณนึงอะนะคะ อันนี้เราก็ ไม่ได้ถ่ายตรงอื่นให้ดูเท่าไหร่ นี่ต่อไปก็จะเป็นตอนเช้าแล้วค่ะ อันนี้เราจะมาทานอาหารเช้าที่ห้องด้านล่างของโรงแรมอะนะคะ อันนี้ก็คือเดินเข้าไปได้เลย คือบาร์อาหารเช้าที่นี่คือค่อนข้างแบบเยอะมากๆเลยค่ะ คือมีอาหารเช้าเยอะมาก มีก็คือแบบบริการตัวเองได้เลย แต่ว่าที่เป็นพวกแบบสั่งเป็นแบบพวกไข่อะค่ะ ต้องแจ้งพนักงานเขาถึงจะมาเสิร์ฟให้ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือ บุฟเฟ่จัดการตัวเองได้หมดอะนะคะ มีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารจีน มีหมด ขนมปัง นี่คุณผู้ชายเขาก็ชอบขนมปังค่ะ ไปหยิบก่อนเลย ก็มีเยอะแยะค่ะ ที่นั่งก็เยอะ ทั้งด้านนอกด้านใน ใครสะดวกตรงไหนก็คือนั่งตามสบายได้เลย มุมชากาแฟก็มีนะคะ แต่แนะนำว่าที่นี่ค่ะ โยเกิร์ตอร่อยมาก อันนี้เราลองมาชิมแล้วคืออร่อยค่ะ แบบเขาทำดีมากๆเลย เหมือนเป็นโยเกิร์ตสดที่เขาทำเอง ก็มุมก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะ อันนี้เราก็จัดการเองได้เลยนะคะ ไม่มีคนมาเสิร์ฟค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าที่เราตักมา ประมาณนี้ พวกเมนูไข่ก็คือต้องสั่งนะคะ เขาถึงจะมาเสิร์ฟให้ แต่สั่งได้เรื่อยๆค่ะ ก็จะมีพนักงานบริการอยู่ จริงๆอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อาหาร นี่เราก็อิ่มแล้วนะคะ เราก็มาเดินถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ หน้าโรงแรมมีวิวให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ นี่แล้วก็พาชมประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีประโยชน์ค่ะ นี่ก็ห้องเราอยู่ตรงนี้ นี่ภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ที่เราถ่ายมาให้ดู บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ